เราไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ไปดูภารกิจของท่านนายกลุงตู่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เปิดโครงการสัมมนาบทบาทท้องถิ่นไทยกับการกระจายอำนาจ เพื่อการไปต่ออย่างยั่งยืนนะคะ รวมไปถึงตรวจติดตามการดำเนินงานมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดด้วย ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศกับคุณภาวิตาศรีบุญสมค่ะ เชิญค่ะ
รัฐมนตรีพร้อมคณะค่ะได้ลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเพื่อเปิดงานสัมมนาบทบาทท้องถิ่นไทยกับการกระจายอำนาจเพื่อการไปต่ออย่างยั่งยืนค่ะพร้อมปาฐกถาพิเศษท้องถิ่นไทยต้องไปต่อนอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ประกาศขึ้นค่าตอบแทนให้กับเจ้าหน้าที่อบต.พร้อมประกาศยกฐานะอบต.เป็นเทศบาลค่ะ ทันทีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะเดินทางมาถึงที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์การศึกษาสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาบทบาทท้องถิ่นไทยกับการกระจายอำนาจเพื่อการไปต่ออย่างยั่งยืนโดยสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นให้สอดรับกับบทบาทการกระจายอำนาจให้กับผู้บริหารท้องถิ่นและบุคลากรขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีวิสัยทัศน์การพัฒนาท้องถิ่นเข้าใจแนวทางการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเรียนรู้การกระจายอำนาจกฎหมายท้องถิ่นระเบียบใหม่ๆเกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพรวมทั้งต่อยอดนโยบายการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นแนวคิดที่ถือเป็นฐานรากของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยต้องการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองตนเองภายในท้องถิ่นของตนซึ่งจะสามารถลดความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆโดยบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สำคัญคือต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในระดับท้องถิ่นให้มีความสอดคล้องกับแผนพัฒนายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นแผนพัฒนาประเทศที่จะกำหนดกรอบและแนวทางการพัฒนาให้หน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วนต้องปฏิบัติตามเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ประเทศมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อท้องถิ่นต้องไปต่อโดยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญเสมอมากับการบริหารราชการแผ่นดินระดับท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดซึ่งเราจะต้องร่วมมือกันเราผ่านปัญหากันมามากมายโดยเฉพาะปัญหาโควิด สิบเก้า การทำหน้าที่ของท่านสะท้อนให้เห็นปัญหาในพื้นที่เพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที ขอให้ความสำคัญกับท้องถิ่นให้ได้มากที่สุด อยากให้โครงการต่างๆได้เกิดขึ้นกับทุกชุมชนทั่วประเทศ พร้อมกล่าวชมภาคอีสานที่เป็นเมืองเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะการค้าการคมนาคม เพราะมาจากความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ปัจจุบันประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเพิ่มมากขึ้น แต่รัฐบาลจะไม่ทิ้ง จะพยายามส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มคนเหล่านี้สุดท้ายชื่นชมผู้นำท้องถิ่นที่ช่วยดูแลประเทศ ดูแลทุกประชาชน พร้อมทิ้งท้ายก่อนจบปาฐกถาว่าจะประกาศขึ้นค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่อบต.ในสัปดาห์หน้า
วันนี้ผมก็ได้พูดคุยกับทางทางคณะกรรมการกับทางอะไรมหาดไทยท่านรัฐมนตรีแล้ว เรื่องที่หนึ่งคือ ปรับค่าตอบแทนนายกอบต รองนายกอบต ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาอบต เลขานุการ คราวนี้รัฐมนตรีมหาดไทยกำลังดำเนินการ อยู่คาดว่าจะลงนามแล้วประกาศในราชกิจจาในสัปดาห์ หน้า ไม่ได้หาเสียงไม่ได้
โอกาสนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปพบปะประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี พร้อมชูป้ายให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีลุงตู่สู้ๆ ทำแล้วทำอยู่อยู่ต่อ พร้อมกล่าวกับประชาชนที่มาต้อนรับว่าเรากำลังเดินหน้าการดูแลผู้สูงอายุ ให้ความสำคัญด้านสุขภาพ รายได้และดูแลเรื่องเศรษฐกิจฐานราก ปรับปรุงพัฒนาให้ประชาชนได้มีอาชีพและรายได้อย่างยั่งยืน ค่ะและนี่คือภารกิจพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีค่ะ ที่ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการที่จังหวัดอุดรธานี ในการเปิดสัมมนาและพบปะผู้นำท้องถิ่นจากทั่วประเทศค่ะ
ขอบคุณคุณภาวิตานะคะ สดๆจากที่อุดรธานีเลยเนาะ
ค่ะ
ท้องถิ่นไทยค่ะ เขาบอกว่าท้องถิ่นไทยไปต่ออย่างยั่งยืน
อืม
น้ำไม่ไหลไฟไม่มาถนนยังขรุขระ บอกพี่เขาเลย ท้องถิ่นเดี๋ยวเขาจัดการให้
อืม นี่เลยค่ะ
นะค่ะ